ล่าสุดด่วนๆเลยนะครับผมน้องมิลินไปบอกแม่ เอฟ ซี อยู่ในหมู่บ้านนะครับสองตัวหนึ่งชุดผู้ใดบ่เบิ่งเสียใจแท้แน่นอนคลิปนี้นะครับผมโอ้โหแบบดูแล้ว มันตรงกันกับที่น้องบอกนะครับตัวใดไปลุ้นไปรับชมนำกันนะครับผม
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ ผมมีแนวทางของน้องมิลินมาฝากมาตอนแม่เอฟซีนะครับล่าสุดน้องไปบอกอยู่ในหมู่บ้าน แล้วปรากฏว่ามาตรงกับที่น้องเคยบอกตั้งแต่ตองวดนะครับเป็นตัวใดมาลุ้นมารับชมนำกันในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้เบิ่งตอนท้ายคลิปนะครับผม เอาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับรับชมอยู่จังหวัดอะไร รับชมอยู่จังหวัดอะไรฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับผมเอาเมื่อนี้ ตอนสายๆก็จะได้พาน้องเดินทางไปทำบุญที่อำเภอวังสามหมอนะครับผม ไปทำบุญกับครูบาอาจารย์นะครับผมอ่ะก็จะไปซอย ไอ้ยังเกาะแสงสว่างนะครับผมก็จะซื้อดอกซื้อธูปซื้อเทียน นะครับแล้วก็จะไปดู อ่าหม้อแปลงไฟนะครับหม้อแปลงไฟ แล้วก็ได้ยินว่าตอนนี้ รถพระอาจารย์เสีย นะครับก็ต้องได้เดิน มาบิณฑบาตในหมู่บ้านนี้ประมาณห้ากิโลนะครับผมถ้าเดินก็ประมาณห้ากิโลหรือว่า สามสี่ กิโลนี่แหละนะครับก็เลยคือคือคุยกันกับแม่ว่าหรือว่าเขาจะ ไปเปลี่ยนไอ้นั้นเปลี่ยนเอียงกับเพื่อนเดินปีก ปีกไอ้ผีเสื้อด้านซ้ายของรถอีหยังนี่แหละ นะครับนั่นแหละว่าสิไป พาน้องไปเฮ็ดบุญนำ แล้วก็บางคนก็สิว่าไปเฮ็ดแต่นำพระอันบ่นะครับผมบ่แม่นนะครับ ก่อนที่จะไปถึงครูบาอาจารย์ก็สิแวะอยู่หน้า อ่ะให้ แอดไมค์ก็สิเอาเงินให้น้องนะครับเอาให้กับตายายนะครับให้ตาให้ยาย นะครับเพิ่นว่าสิให้ผู้ละห้าร้อยพุ่นเด้นะครับผมอ่ะ ให้ให้ตากับยายไปพุ่นก็สิให้ปู่กับย่าไปที่นี่แล้วก็สิไปวัดนะครับผมนั่นล่ะ นะครับผมอ่ะสำหรับแนวทางนะครับมาเข้าเรื่องแนวทางกันเนาะนะครับผมเว้าไปมันก็สิบางคนมันก็สิว่าโอ้ยเว้าหลายเว้ายาวนะครับผมอ่ะหลายๆยาวๆมากก็ถ้า ถ้าฟังมันก็เป็นประโยชน์อยู่นะครับผมมันก็มีประโยชน์อยู่นะครับว่าคันสิเอาแต่แนวทางเลยมันก็ มันสิ จำเจขึ้นไปเนาะเขามาปุ๊บก็สิได้ตัวเลขปั๊บมันก็สิโอ้ก็สิได้เร็วโพดนะครับ ให้โฆษณาเนี่ยจักหน่อยนะครับผม เอาสำหรับแนวทางนะครับแนวทางน้องให้ต่องวดคือสี่ห้า จำได้บ่ครับผม สี่ห้า สี่ห้า ชุดเดียวต่องวดก็คือเพิ่นบอกชัดมาก คือสี่ห้า แล้วก็ล่าสุดอ้าวบ่แม่นก็ถือว่าล่าสุดนั่นแหละเพราะว่าน้องให้หกตัว นั่นแหละล่าสุดน้องให้หกตัว ให้หกตัวแม่แม่ เอฟ ซี ฟังแล้วฟังอีกผมก็ฟังแล้วฟังอีกคือกันได้ยินเหมือนกันก็คือเก้าแปดแปด เจ็ดแปดแปดนะครับเก้าแปดแปดแล้วก็หยุด แล้วก็มาเจ็ดแปดแปด อ่ะ ผมก็เลยไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเก้าแปดแปด เจ็ดแปดแปดรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละเพื่อได้รางวัลที่หนึ่งกับลูก นะครับได้มาเจ็ดใบเพราะว่าอยู่ในแอปเป๋าตังมันมีเจ็ดใบ นะครับเจ็ดใบนี่ละประมาณนี้แหละ นะครับผมเอาไว้เจ็ดใบ แล้วก็ น้องบอกนี่ไม่ไม่สดๆอุ่นๆหอนๆเลยนี่ครับได้ยิน แม่ เอฟ ซี อยู่ในหมู่บ้านมาคุยกับแอนใหม่ว่า มือ เบิ่งหมอลำ มือสิไปเบิ่งหมอลำหรือไปยังนี่ล่ะ น้องเพิ่นเล่น เล่นอยู่สปริงบอร์ด แล้วแม่เพิ่นก็เลยย่างไปถาม ถามน้องมิลิน อีหล่า หรือว่ามิลิน หวยออกอะไรเพิ่นว่าจั่งซี้ น้องมิลินบอกมาเก้าเจ็ด ชัดอีหลีเพิ่นว่าชัดปานผู้ใหญ่เว้า แม่ก็สิไปซื้อไว้อยู่ตอนนี้ล่ะเพิ่นว่า <laughs> ได้ยินปุ๊บเพิ่นสิไปซื้อปั๊บเลย เว้าชัดเหมือนเสียงผู้ใหญ่เลยเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ แม่แม่บางคนเพิ่นก็สิว่าเริ่มสิหลายโตแล้วนะครับแต่ถ้าเขียนใส่กระดาษ เขียนใส่กระดาษเอาเดี๋ยวผมจะสรุปขึ้นไว้ให้เลยเลยมันบ่หลายโต ก็จะมี สี่ห้า ที่ผมจับเลยได้นี่ เลขหลายๆตัวนะทั้งหกตัวนะมันจะมีแค่สามตัวเท่านั้น มีสี่ห้า แล้วก็เก้าแปดแปด เจ็ดแปดแปด เก้าแปดแปดเก้าออกแล้ว เจ็ดแปดแปดเจ็ดออกแล้ว มันก็ยังแต่แปดแปด แล้วก็เก้าเจ็ด น้องมาบอกอีกเก้าเจ็ดถือว่าย้ำเลยครับ ถือว่าย้ำเลย นะครับเพราะว่า มันจะมีแค่ สี่ห้า สี่ห้า แล้วก็ แปดแปด เก้าแปด มีอยู่สามชุด เดี๋ยวไหมแปดแปด เก้าเจ็ด สี่ห้าเนี่ยมีอยู่นี่แหละ แปดแปดเก้าเจ็ดสี่ห้ามีอยู่สามชุด แล้วก็สองชุดที่ว่าบอกมากก็คือเก้าแปดมันออกแล้ว เก้าแปดออกแล้ว เจ็ดแปดก็ออกแล้วเนี่ย มันมีแค่นี้เด้อครับ มันมีบ่หลาย สำหรับของน้องกับมีอยู่สามชุดงวดที่แล้วเพิ่นบอกเจ็ดแปดเก้ากับสามชุดออกสองชุด นี่ วันนี้ก็ อู้อยากถือกี่อยู่นะครับ เดี๋ยวเสียให้แอดไม้ซื้อดอกเพราะว่าดวงดวงแอดไม้กำลังมาแรงเพิ่นว่า มีมีคนทักคนทวงแล้วเพิ่นไปเสี่ยงเซียมซี่อันนี้ความเชื่อเด้อครับเพิ่นไปเสี่ยงเซียมซี่บอกว่าช่วงนี้ดวงแอดใหม่เกี่ยวกับโชคลาภจะได้โชคแบบฟุกๆโชคก้อนใหญ่ ปรากฏว่าเพิ่นซื้อเลขถึงมาสองงวดสามงวดอะไรที่แอดใหม่นะ นะครับ ไปหยิบมาลอตเตอรี่ว่าเป็นได้ถือกระถือ ว่านี่ไปหยิบลอตเตอรี่มาก็ไปรูดเอาเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ด ชื่อจากอุดรไปฮอด เชียงใหม่ ลงจากเชียงใหม่ฮอดพัทยาเพิ่นก็หยิบไว้เท่าละใบสองใบสองใบ มันก็ได้ โอ้ก็ถือว่าดวงเพิ่นดีอยู่ แต่บ่ถือก็หลายคือกันนั่นล่ะนะครับอย่าว่าแต่นับแต่ถือได้ครับ งวดที่ไม่ถูกมันก็มี <laughs> นะครับงวดที่บ่ถือก็เสียเป็นหมื่นคือกันเด้ครับ นั่นล่ะ ตัวสิถือค่าถูกทุกงวดมันก็ดีเนาะก็ดีไปอยู่คันถือทุกงวด นั่นล่ะ นะครับคันบ่ถือทุกงวดนี่มันก็สิเมิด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 ไปอยู่เด้นะครับอันนี้ รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับเด้ออย่างงมง่ายอย่า ก่อนที่เราซื้อเราต้องมีสติทุกครั้งนะครับบ่แม่นเว้าตัวใดก็สิเอาตัวนั้นเลยเด้อครับผม จังใดก็รอ รอใกล้ๆมือหวยออกอีกเที่ยนึงนะเด้อครับเด้อนะครับอย่าฟ้าวไปดึกอึกอักเอา นะครับเผื่อน้องเขาย้ำให้อีก บังเอิญเกิดแม่นใกล้มือออกเพิ่นย้ำแปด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 อยู่เมิดมือเฮ็ดจังใดล่ะบัด สิบ่มีเงินซื้อรางวัลนำเพิ่น <laughs> นะครับผมอ่ะรอไว้ก่อนนะครับผมเนาะ ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับทางช่องไม่สนับสนุน ไม่ชี้นำไม่ชักชวนให้เล่นนะครับเด้อผู้ใดมักชอบน้ำนองก็ค่อยจัด ค่อยหยิบค่อยจับเอา นะครับผมบ่แม่นผมบอกให้ซื้อเอาคักๆเอาโซลมโซตายกันบ่แม่นนะครับเด้อเป็นเพียงแค่แนวทาง เท่านั้น นะครับผม เอาสลับแอดไมเพิ่นไปซื้อซื้อเลขศูนย์สี่ห้าที่ว่าเพิ่นบนนะเพิ่นกับฝันดี ฝันเห็นน้องมิลิน เพราะนั้นให้บอกผู้ใดได้นี่ เพิ่นฝันเห็นน้องมิลิน ฝันว่าน้องมิลิน ตกน้ำเสียชีวิต แล้วป่านนี้เพิ่นก็เลยผมหรือแอดไม่ล่ะต้องฟังจากปากแอดไม่ เอาขึ้นมามาซอยชีวิตมาปั๊มหัวใจปั๊มยังไงล่ะ ฟื้น นะ ฝันเกี่ยวกับน้อง บ่แม่นเลขน้องสีเข้าบ่ครับผมบ่แม่นเลขน้องมิลินสีเข้าบ่ บ่แม่นสิพากันถือกับน้องมิลินอีกบ่ นะครับงวดแรกเราก็ถูกแล้วนะครับผมปกตินี่ดังดังดังเข้าห้างวดสิบงวดผมค่อยไปตามบัดนี้บ่ถือแต่นี้น้องบอกงวดแรกๆ เฝ้าเด้อครับเด้อ เฝ้างวดแรกๆสองสามนี่ เอาคักแรง นะครับคันจิแม่นกับจิแม่นช่วงนี้ละ เพิ่นเคยเพิ่นได้จับข้าวสาร เคยกำข้าวสารก็สามงวดติด จับตัวเลขกับประมาณสองสามงวด จับลอตเตอรี่นี้ได้ห้างวดแต่มันได้หลายรางวัล จับลอตเตอรี่ให้แม่เขาได้เลขหน้าเลขท้าย สองตัวเพิ่นเพิ่นก็เคยได้ที่เพิ่นจับให้ แต่หลังๆมาเพิ่นจับบ่แม่น บัดนี้แล้วเพิ่นก็เพิ่งมาบอกบอกเจ็ดแปดเก้า แล้วก็แปดเก้าแปดเก้าก็เลยถือ ล่ะ นะครับงวดนี้เพิ่นก็บอกมาก็ตามที่ผมเอาขึ้นให้นะครับเด้อ ตามที่ผมเอาขึ้นให้เลยนะครับผู้ใดมักชอบกับพิจารณาบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเอาสำหรับคลิปนี้สายแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ผมจะได้เดินทางไปที่อำเภอวังสามหมอ นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอให้จี้โชคดีโชคมานขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคู่ทุกคนขอให้มีเงินแสนเงินล้านเข้ากระเป๋ากันทุกท่านนะครับผมสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดที่เป็นอัปปีอัปมงคลก็ขอให้ปู่ย่าตายายปัดเป่าออกไกลๆดึงเข้ามาแต่สิ่งดีๆนะครับสวัสดีครับ